This is our next flagship resort. This is a legacy.
ผมต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
มามากู้คน ฟังปี้นะ วันนี้มีครูภาษาอังกฤษคนใหม่ของเฮามา เปิ้นจื่อว่ามิสเตอร์แดเนียลปรบมือจิม
ตอนแรกก็จะมาแค่ซื้อที่ แล้วกลับไปเป็น CEO But it's not easy as I thought.
อันแน่ จะซื้อใจคนที่นี่ก็ว่าจะซื้อใจพี่ดาหลากันแน่
แต่ไม่รู้สิ ผมกลับไม่ค่อยกดดันอะไรเลย อาจเพราะจริงๆแล้ว ผมรู้ว่าชาวบ้านคงไม่ยอมขายที่นี่ให้ Oh maybe ผมคงเริ่มชอบการอยู่ที่นี่ไปแล้ว
เอ้ย มิสเตอร์ขี้ไก่เป็นมิสเตอร์ขี้ไห้แล้วบ่เฮ้ย
อะไรอะไรไอยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ผมมองหมู่บ้านนี้เป็นจุดบนแผนที่ มองผู้คนเป็นโอกาส มองเด็กๆเป็นภาระ But I got something I never thought I need. At สบแพม
ขับเป็นสิ นี่ เดี๋ยวไอพายูยกล้อเลย
ว้ายเบนเล่นมาหูเรื่อง เดี๋ยวก็รถจนเนี่ย